เอาละครับผมสวัสดีฮะอยู่กันกับเกม Teamfight Tactics นะฮะ <laughs> ไม่ได้อัพหลายวัน สารภาพเลยว่านอนเช้าแทบทุกวัน ตื่นตอนเย็นปุ๊บไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะมาเล่นกันดีกว่า ช่วงนี้ติดการ์ตูนครับนอนอ่านเรื่อยๆเปื่อยๆเอาเช้าเฉย <laughs> หนักหน่วงเลย ตอนนี้ครับได้มาเป็นนิดาลี่ฮะ2ตัว และไอเทมครับออกมา Olaf ตัวแรกเลยนะครับ3 บาทอ่ะไปสักหน่อยก็ได้ฮะ เอามาเก็บแต้มแพ้ก่อนแล้วกันครับให้มันตายแล้วก็ได้พลังโจมตีถาวรนะครับอ่ะเอา Olaf ลงไปแท้งแนวหน้าฮะน่าจะไม่มีผลอะไรกับ creep มากมายทำถึกทนไปก็ได้นะถึกทนนักรบ ไอเทมรอบนี้ครับไม่มีฮะมีเป็นนูดูแทนอ๋อนู่นไงไอเทมนึกว่าไม่มีซะแล้วแล้วก็ออกมาเป็นโยเนะครับได้นักรบเหมือนกันนะฮะแล้วก็ไปลวงตาคู่กับนูนูได้ฮะส่วนอักเมนโอ้โห จะเล่นนักรบถึกทนก็ ออกมาเป็น มังกรหยกนะครับ AFK นะฮะผมไม่รู้ว่าทำอะไรไม่ได้นี่คือไม่สามารถซื้อตัวจัดตัวอะไรได้เลยหรือเปล่าครับ3รอบซึ่งเราต้องการที่จะลงเลเวลอะเพื่อที่จะไปหาตัวแพงๆนะครับก็20ทองไม่น่าคุ้มเท่าไหร่ผมสุ่มใหม่แล้วก็ได้มาเป็นวิกสปอตแทนฮะ เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะเล่นทีมที่เน้นๆทางกายภาพแล้วกันนะครับเพราะว่าวิกสปอตมันจะทำให้เราเนี่ยโจมตีปกติแบบเจาะเกราะได้ 20% อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ลดฮิวด้วยก็อาจจะไปนักรบแหละ รอบนี้ครับเจอกับถึกทนนะฮะแล้วก็ด้านหลังเป็นสเวตอาจจะเน้นๆไปทางมังกรคลั่งก็ได้นะซึ่งลวงตาของเราวันนี้ฮะก็จะมีโอกาสสร้างความเสียหายเวท 8% ฮะตามพลังชีวิตสูงสุดนะฮะซึ่งอาจจะไม่ได้เล่นว่าผมจะเป็นเน้นทางนักรบถึกทนแล้วก็ทำบุญซูตีเร็วทำเป็น critical ดีกว่านะฮะเรามีเจาะก่อนแล้วต้องการการตีเร็วฮะดูดเลือดและก็ critical นะครับอ่ะรอบนี้ฮะ Olaf ของเราเหมือนว่าจะไม่ตายฮะเอาไว้หน้าสุดก็ยังไม่ตายซึ่งก็ชนะไปฮะ มีเป็นลวงตาอีกตัวหนึ่งนะครับลีโอน่าแต่ว่าตอนนี้ถ้าเราขายเคลียร์ตัวน่าจะได้นี่ไง10 บาทนะครับดอกเบี้ยสักบาทหนึ่งเดี๋ยวเก็บลวงตาเอามาใช้แก้ขัดไปก่อนเอาลงเลยดีกว่านะฮะ ไหนๆถึกทนเราเปิดละ Olaf เราถึกทนนะครับอย่างละ2ไปก่อน รอบนี้ครับเจอกับทีมที่ยังไม่มีภาษาฮะแต่2ดาว2ตัวครับลีซินนี่ก็จะ2ดาวแล้วนะฮะนี่คือรอบ2ที่2เองตัว3บาทแบบ2ตัวแล้วอะก็ดูสภาพแล้วไม่น่าจะไหวครับไม่เป็นไรฮะเราก็อยากได้ไอเทมอยู่เหมือนกันนะครับแต่เอาชนะดีกว่า ลงนูนูไปครับได้ภาษาลวงตามาฮะมันก็ได้ damage กับนูนูครับกินไปก็แรงอยู่นะฮะ อ่ะตัวรอบนี้ครับไม่มีนะฮะข้ามไป จะได้เลือก item ไหมนะ <laughs> อ่ะรอบนี้ครับเจอกับทีมฐานมานะฮะแล้วก็ลวงตาครับฝั่งเขามีนูนูฮะแล้วก็กิน Olaf เราไปเรียบร้อยฮะก็น่าจะแพ้ตามที่คาดหวังไว้ฮะจะได้มี item ใช้ โอเคครับได้เลือก item คู่ที่2นะฮะดีอยู่ดีอยู่นะเราจะเอาเป็นถุงมือนะฮะก็ทำเป็นชิ้นๆไปก่อนนะครับ Infinity Edge ฮะเก็บมาไว้ก่อน ก็จะขาดเป็นผ้าคลุมแล้วก็กุนซูนะฮะจะครบแล้วครับรอบนี้ฮะมีเอทรอกครับนักรบตัวที่3นะฮะตัวที่4ก็เชนยังไม่โผล่เลย ก็1ดาวล้วนๆฮะน่าจะแพ้ยาวๆครับผมเอา Olaf ไว้หน้าสุดเลยเพราะว่าอยากให้ Olaf เนี่ยตายก่อนนะครับ1ดาวเอามาเก็บ stack damage จากการที่ตัวเองตายไปก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวพอ2ดาวค่อยเริ่มใส่เทมให้ฮะและในรอบนี้เจอกับดวงดาราครับชนะไปฮะเอ้า นึกว่าจะแพ้ยาวๆ ไม่ <laughs> เป็นไรฮะอย่างน้อยขอแค่ Olaf ตายครับว่าจะปั้น Olaf ฮะและในรอบนี้ก็จะมีซาย่าฮะซาย่าก็มาทำเป็นมังกรคลั่งก็ได้ฮะ item แบบคล้ายๆกันเลยเดี๋ยวหยิบมาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ รอบนี้ครับเจอกับพลุไฟฮะแล้วก็จะมีมรสุมด้วยครับเป็นอาร์คเมนนะฮะซึ่งก็จะมีเลี้ยงมังกรฮะฝึกมังกรอยู่ขั้นหนึ่งนะครับนำซี่มาช่วยแทงฮะแต่นูนูเคลียร์ด้านหน้าไปแล้วครับไปถึงด้านหลังแล้วฮะแต่เหมือนว่า skill ของคอกี่นี่จะรัวรัวโอ้โห
I always find a weak spot.
โอเคครับผมหยิบซาย่ามาสต็อกเก็บไว้ก่อนนะครับไม่รู้ว่าจะเล่นไม่เล่นนะถ้าเล่นก็คู่กับมือยิงเร็วไม่งั้นก็มังกรคลั่งนะฮะแต่เดี๋ยวดูอีกทีครับว่าจะมากี่ตัวครับมาตัวเดียวอาจจะไม่เล่นนะครับแต่ถ้ามา2ตัวหรือ2ดาวอาจจะโยกไป ลองดูให้มันก่อนฮะมีอะไรครับโอ้โหตัวทั้งนั้นเลยแต่ก็มังกรคลั่งนะอ่ะนี่ครับเกือบจะได้อยู่เหมือนกันนะฮะอ่ะไอเทมได้ธนูมาอันหนึ่งครับขาดคาถาแล้วก็ตาหลิวครับทำมังกรคลั่งได้อยู่เหมือนกันฮะแต่มันใช้ธนูซึ่งธนูเรามีอันเดียว เก็บไว้ก่อนครับเอาเป็นทางเลือกฮะเราดู augment อีก2อันดูครับตอนนี้ฮะไปทางนักรบก่อนแล้วกันฮะนักรบ4นูนูน่าจะไม่ได้ใช้ฮะลวงตาผมว่าจะไม่เล่นนะครับไม่ได้เน้นโยเนะหรือพวกเดจาฮะซึ่ง buff แบบนี้ผมว่าโยเนะเดจาอาจจะพอช่วยเรื่อง damage ได้นะครับแต่วันนี้เราจะเน้น Olaf แล้วกันนะครับเลี้ยงมาตั้งแต่ต้นเกมเลยก็เอามาใช้งานสักหน่อยครับอ่ะตอนนี้ฮะได้มาถึกทนตัวที่4แล้วนะครับแต่เลเวลยังไม่ถึงนะฮะเดี๋ยวลงเลเวลต่อไปใส่เป็น4ถึกทน4นักรบ รอบนี้ครับเจอกับทีมที่ยังไม่ได้เลือกประสาทนะไอเทมเต็มพื้นอยู่ฮะคิดว่าน่าจะยังไม่เก็บเพราะว่าตัวละครหรือตัวในคลังนี่ยังเต็มอยู่นะฮะถ้าเก็บมาเผื่อเป็นตัวเนี่ยมันจะเป็นทองทั้งหมดนะครับเขาก็เลยยังไม่เก็บนะ ชนะไปฮะ เขาอาจจะรอดูอักเบนอยู่ก็ได้นะฮะอักเบนของเรานี่ครับ late game ไม่เอาเอ็กโคไม่เอาเอานี่ดีกว่าถึกทนฮะวันนี้สงสัยต้องตีมถึกทนแล้วนะครับมังกรคลั่งน่าจะไม่ทำหรือถ้าทำก็จะเป็นถึกทนมังกรคลั่งแล้วก็จะมีซาย่าที่เป็นมือยิงเร็วนะฮะแต่ผมว่าผสานมันเยอะไปหน่อยทำให้อาจจะไปได้ไม่สุดสักสายนะครับแต่ถ้าตัวละครแบกไหวก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะอ่ะได้เชนมา2ดาวครับเดี๋ยวลองเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะฮะยังไม่แน่ใจเลยซาย่าก็อยากทำนะแต่ถ้าไปถึกทนคู่มังกรข้างแล้วเดี๋ยวมีมือยิงเร็วอีกมันก็พอได้อยู่นะฮะเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ถึกทนเท่าถึกทน6หรือ8อ่ะมาครับโอ้โหทีมนี้เขาใช้อัคเบนที่แบบว่าเปลี่ยนตัวขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะครับก็จะได้มังกรมาเป็นเดจากับชัยวนาเลยนะครับก็ทำเป็นมังกรคลั่งก็ได้แปลงร่างอะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะลวงตาก็ได้ครับซึ่งโอ้โหโคตรโชคดีเลยฮะได้มังกรมานะครับแพ้เลย ก็มังกรต้นเกมเป็นอะไรที่ <laughs> สู้ไม่ไหวนะครับ แถมตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ใส่เทมด้วยฮะผมว่าผมจะเก็บแค่ซาย่าก่อนแล้วกันฮะถ้าซาย่า2ดาวเดี๋ยวค่อยโยกไปที่เหลือเราจะขายทิ้งไปนะครับเพื่อเอามาเป็นดอกเบี้ยนะฮะ รอบนี้ครับเจอกับทหารม้าฮะแล้วก็นักเวทครับโอ้โหลิเลีย3ดาวโดนฟาดหัว2ทีแน่นอนครับก็เรียบร้อยฮะ damage ไม่ถึงครับฆ่าไม่ไหวแถมเป็นทหารม้าด้วยนะครับเจาะยากหน่อยฮะต้องเอากุนซูมาตีเร็วแล้วก็ดูดเลือดนะฮะไม่งั้นสู้ไม่ได้เลย โอเคครับได้เลือกไอเทมคู่ที่2นะฮะแล้วก็อยากได้มาเป็นคาถานะครับผ้าคลุมเนี่ยอาจจะหาในช่วงท้ายๆเกมได้เพราะว่าเดี๋ยวไปหาในสมบัติมังกรก็ได้ครับหรือวงล้อเนี่ยบางทีคนก็ไม่ค่อยหยิบนะฮะแต่รอบนี้ก็มีเป็นคอกี่ครับซึ่งจริงๆน่าตัดตัวเหมือนกันนะฮะเพราะว่าคอกี่กับผ้าคลุมมันก็ได้ใช้ฮะทำเป็นควิกซิลเวอร์ แล้วผมได้ทำเค้นมามันกลายเป็น2ดาวเลยนะครับเพราะว่าในคลังเรามี2ตัว อ่ะเอาลงไปก่อนแล้วกันฮะใช้ไปก่อนเดี๋ยวหาตัวแทนเดี๋ยวค่อยขายทิ้งนะครับยังไม่รีบใช้เทมฮะตอนนี้ Olaf ยังไม่2ครับยังไม่ใส่แล้วกัน เดี๋ยวรอซักเวล7นะค่อยสุ่มหาครับจะได้มีโอกาส 1% ถ้าเจอตัว5บาทครับรอบนี้ถ้าเจอกับดวงดาราไททัน2อันเลยนะครับแนวหน้ามีเป็นนามิครับขึ้น3ดาวนะฮะแต่เหมือนว่ารอบนี้เราจะพอสู้ได้นะเพราะว่าตัวที่เขาใส่ไททันเนี่ยยังเพิ่ง1ดาวครับก็เลยแตกง่ายไปหน่อยฮะแล้วก็เรียบร้อยครับชนะไปฮะโยเนะเราแบบฟรีมากๆ ไซรัสครับมา 2 ตัวเลยนะฮะนี่ก็ถึกทนนะเก็บไว้ก่อนครับอาจจะไป 6 ถึกทน ซึ่งเอาจริงเราสามารถไปถึง 8 ได้เลยนะฮะก็เดี๋ยวหาออนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นถึกทนตัวที่ 8 ละ ตัวแบกหลักๆก็จะเป็น Olaf นะครับไม่รู้ว่า Olaf แบกไหวหรือเปล่าถ้าแบกไม่ไหวผมต้องลดถึกทนมาแค่ 6 แล้วก็หาตัวอื่นมาช่วยแบกแทนนะฮะรอบนี้ครับเจอกับมรสุมฮะ Olaf ของเรายังไม่2ดาวฮะยังพึ่งอะไรมากไม่ได้ครับปล่อยเก็บ stack damage ไปก่อนฮะและก็เรียบร้อยครับแพ้ไป โอ้โหมาเร็วครับ2ดาวเรียบร้อยแล้วนะฮะไซรัสครับ2รอบเอง รอบแรกมา2ตัวรอบนี้มา2ดาวเลยนะฮะอ่ะทำเค้นครับขายทิ้งไปนะฮะเอา item แล้วก็เตรียมทำเป็นกุนซูทำเป็น Infinity Edge อีกอันหนึ่งก็เดี๋ยวต้องทำเป็น item ดูดเลือดครับ Bloodthirster ให้ Olaf นะครับ ลองดู item กันหน่อยฮะ item ได้ธนูฮะแล้วก็ตัวมาขายเป็นเงินนะครับส่วนที่เหลือฮะก็คาถาเอาไว้กุนซู2อันแล้วนะเนี่ยอ้าวเรียบร้อยครับสวยงามได้ Bloodthirster มานะฮะและในรอบนี้ก็มีไซเฟนนะฮะไซเฟนนี่ก็ถึกทนนะครับมาคู่กับพลายมังกรทำเจาะเกราะได้โดยไปคู่กับไซรัสนะครับก็จะได้พลายมังกรขั้น2เลยก็น่าเล่นอยู่เหมือนกันนะฮะอ่ะเก็บมาไว้ก่อนครับแต่ถ้าเล่นไซเฟนเนี่ยเราจะได้ถึกทนแค่6ตัวนะครับเพราะว่าไซเฟนกิน2ช่องก็ item จะคล้ายๆกับ Olaf เลยฮะตีเร็วดูดเลือด Infinity Edge นะฮะ อ่ะออนมาครับต้องเลือกแล้วฮะว่าจะไปถึกทนแค่ไหนไซเฟนก็น่าเล่นฮะ skill ทีมันโดนหลายตัวนะครับจะคุ้มค่ากว่า Olaf หน่อยแต่ Olaf เราก็ตั้งแต่ต้นเกมฮะน่าจะเก็บ stack มาได้ค่อนข้างเยอะอยู่ถ้า2ดาวก็อาจจะพอช่วยแบกได้ครับอ่ะรอบนี้ฮะเจอกับทีมถึกทนครับเหมือนว่าจะยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ซึ่งจริงๆเขามีตัวนะแต่ไม่ได้เอาลงมานะครับตัวเก่งๆ อักเมนฮะอักเมนเดี๋ยวผมเอา item เก็บก่อนแล้วกันเอ้าไม่ใช่จะไปวางโอ้โหไม่เป็นไรช่างมันดีนะใส่ให้ตัวแบบราคาถูกนะฮะซึ่งเดี๋ยวเอาออกไปแทนได้ฮะทีหลังอ่ะอักเมนครับมีเป็น refresh ร้านค้าจนกว่าจะหมดรอบนี้นะฮะแล้วก็ได้เงิน8ทองก็ refresh ฟรีนะฮะเอาเป็นอันนี้แล้วกันฮะว่าจะปั้น Olaf ครับลองดูฮะ Olaf จะมากี่ตัวฮะแล้วก็มาตัวหนึ่งแล้วนะครับต้อง refresh รัวๆฮะตอนนี้เพราะว่าฟรีเอาตังมาดึงอย่างเดียวครับ Olaf ฮะขึ้น2ดาวสวยงาม นี่เป็นเชื่อยูครับไม่ใช่ฮะ ไซรัส2ตัวเก็บมาไว้ก่อนแล้วก็2ดาว2ตัวฮะไซรัส Olaf หมดแล้วหรอ อ่ะบาทครับ Olaf มาอีกตัวฮะขายอะไรดีนี่เหรอซาย่าไม่พงไม่ปั้นแล้วฮะซาย่าก็เดี๋ยวไปลุ้นเอา Olaf แทนนะครับ Olaf ฮะโอเคโอเคโอเคจะหมดเวลาหมดเวลาแล้วนะฮะ มีเอทรอครับต้องขายทิ้งบาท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 ไม่ได้ใช้นะฮะโอ้เอาบาททิ้งไปแล้วกันอาจจะสุ่มช้าไปหน่อยครับจริงๆเนี่ยตัวที่แบบว่าไม่ค่อยสำคัญไม่ต้องดึงมาก็ได้นะมันจะเสียเวลาซึ่งผมก็รู้สึกว่าขาดทุนไปพอสมควรอยู่เหมือนกันนะฮะเลือกอัคเบนก็ช้าไปหน่อยจริงๆอาจจะได้สุ่มมากกว่านี้ครับรอบนี้ฮะเจอกับทีมมังกรนะฮะที่ไม่ได้มีอัคเบนมังกรครับมันก็เลยเล่นยากหน่อยนะฮะชนะไปครับ อีลวีเราไม่ทำก็แล้วกันครับเอาเอทอกครับมาเป็นตัวสำรองครับเพราะว่าเราใส่เทมไปให้เอทอกนะฮะต้องขายเอาไอเทมออกมาแล้วก็ Olaf ตอนนี้2ดาว2ตัวนะฮะใกล้3ดาวแล้วนะครับก็ใส่เทมให้ Olaf เลยกันฮะหมดเวลาเก็บ stack damage แล้วนะครับเราเอาจริงละก็กุนสู้นะฮะ ต่อด้วยบลัดเตอร์ครับ รอบนี้ครับเจอกับนักเวทฮะแล้วก็จะมีเป็นพลุไฟพร้อมกับถึกทนด้วยมีฝึกมังกรด้วยครับก็อย่างละ1ขั้นนะฮะมีปืนใหญ่ด้วยแต่ไอเทมไปฝากไว้ที่จริงนะฮะยังไม่ได้ใส่ให้คอกิซึ่งในรอบนี้ฮะ Olaf ของเราไอเทม full แล้วครับก็เหลือแค่แต่ว่าจะ3ดาวหรือไม่นะครับซึ่งโอเคเก็บคอกิไปได้ครับจริงไม่มีปัญหาอะไรฮะดูดเลือดกลับมาทันอยู่นะครับแต่เขามีไฮมิลิงเกอร์ครับ stun ไปครับโอ้โห จบเลย ไอเทมฮะเซตต่อไปเราต้องเอาไอเทมแทงบ้างแล้วมั้งซึ่งตอนนี้เรามีกุนซูอยู่นะฮะกับเข็มขัดอันนึงครับอาจจะหยิบเป็นเสื้อก็ได้ฮะหรือไม่ก็ Yasuo ฮะมีคนเอาไหมฮะ Yasuo ครับไปเอาดีกว่านะฮะ โอ้โหไอเทมสวยด้วยเดี๋ยวหาดาบสักอันหนึ่งจากสมบัติมังกรแล้วก็กุนซูอาจจะไม่ต้องทำนะฮะมีธนูอยู่เป็นใจแอนก็ได้ไม่ก็เป็นไททันครับเอาถึกแล้วก็ไอเทมดูดเลือดไม่มี <laughs> ตาหลิวก็ไม่รู้จะทำอะไรค่อยว่ากัน อ่ะเพราะงั้นครับเอทรอกเราขายทิ้งไปนะฮะแล้วก็ใส่โอไปแทนครับแล้วก็มี Olaf มาอีกตัวหนึ่งนะฮะใกล้3ดาวแล้วครับขาดอีก2ตัวผมว่าวันนี้ Olaf น่าจะ3ดาวนะส่วน Yasuo ฮะเดี๋ยวต้องหาไอเทมมาช่วยแบกนะครับแล้วก็ไอเทมแทงไม่มีเลยนะฮะตอนนี้มีแค่เข็มขัดอันเดียว ก็เดี๋ยวไว้รอดูรอบสมบัติมังกรครับรอบนี้ฮะเจอกับมังกรคลั่งฮะมีเป็นปืนใหญ่แล้วก็ฝึกมังกรครับไอเทมไปเน้นทางจริงฮะอาจจะฝากไว้ก่อนเหมือนว่าจัดไอเทมเตรียมไว้ให้สเวนนะฮะทำเป็นนักรบมังกรแต่สเวนยังไม่โผล่มาสักตัวฮะชนะไปครับ เนี่ยฮะสเวนอยู่กับผมนี่แหละ <laughs> อยู่ที่ร้านผมเนี่ยคนจะเล่นมักไม่ได้เล่นนะฮะผมก็เลยเล่นตามตัวที่มาดีกว่าสบายใจดี รอบนี้ครับเจอกับทหารม้าฮะแล้วก็จะมีเป็นนักเวทไหมไม่มีนะฮะเป็นนักรบแทนงงเลยทำไมอยู่ๆมานักรบฮะทั้งที่ลิเลียก็3ดาวนะฮะซึ่งดูเหมือนว่าจะโยกไปทางลวงตานะครับหยิบ Olaf มาคู่กับโยเนะแล้วก็เตรียมผสานลวงตาเนะอ่ะชนะไปครับ ดาบครับเราต้องการดาบนะฮะก็จะได้ดาบมาทำ Infinity Edge ได้ ไม่สวยไม่สวยไม่สวยกุนซูไม่อยากได้ครับจะให้โอไม่ค่อยใช้กุนซูนะฮะตีเร็วไม่เหมาะเดี๋ยวหาดาบก่อนฮะเอาดาบก่อนดาบอันหนึ่งได้โอ้ธนูเยอะไปหน่อยเอาใหม่ครับยังพอมีเวลาฮะเงินก็มีอยู่ครับและก็ได้ดาบฮะได้ไอเทมป้องกันอยู่นะครับ โอเคอันนี้ผมว่าน่าจะสวยอยู่นะเอาดาบทำ Infinity Edge เอาธนูทำไททันนะฮะแล้วก็เราจะได้มาเป็นโบเลโรพร้อมกับ Redemption นะครับให้ตัวแนวหน้าก็น่าจะให้เป็นออนครับจะได้มีเลือดได้ stun สักหน่อยครับอ่ะจัดเลยแล้วกันครับใส่ดาบก่อนฮะแล้วก็เดี๋ยวทำเป็นไททันครับส่วนไอเทมดูดเลือดไม่มีฮะก็จะได้ดูดเลือดจาก Redemption แทนซึ่งเดี๋ยวเราไปหาข้างหน้าก็แล้วกันฮะไอเทมดูดเลือดไม่รู้จะมีไม่มีฮะตอนนี้ไปเวล8ก่อนใส่ออนไปฮะถึกทน8อาจจะหยุดแค่นี้ก็ได้นะฮะผมว่าผมอยากเล่นไซเฟนอยู่เอามาเจาะเกราะเอามาทำ stun skill หมู่นะฮะ combo คู่กับ Yasuo ได้ครับแล้วก็มี Olaf ฮะเป็นตัว ตี damage เดียวนะฮะ รอบนี้ครับเจอกับทีมมังกรฮะที่ไม่มี augment มังกรนะครับมันก็จะเล่นยากหน่อยเพราะว่าผสานจะไม่เปิดครับตัวก็จะมีน้อยกว่านะฮะก็น่าเสียดายฮะแต่ทีมมังกรเป็นอะไรที่เล่นยากอยู่แล้วนะเพราะว่าราคาค่อนข้างสูงถ้าไม่2ดาวก็จบ จริงๆทีมของผมเนี่ยตอนนี้พอแล้วนะฮะไม่ต้องไปเวล9ก็ได้เดี๋ยวเราสุ่มหา Olaf ให้3ดาวดีกว่าเพราะว่าตัวสุดท้ายจะลงอะไรก็ได้ฮะไซเฟนผมอยากเล่นมากเพราะว่าเอามา combo ทำ skill หมู่แล้วก็พอ skill ปุ๊บมันเจาะเกราะแบบหมู่ฮะทำให้ฝั่งเราตีได้แรงขึ้นครับ combo กับ Yasuo ได้ครับแล้วก็ Olaf ฮะ3ดาวแล้ว ว่าจะไม่ไป9แต่เดี๋ยวไปก็ได้นะฮะตอนนี้เคลียร์ตัวเก็บตังไป9แล้วกันครับลงอะไรก็ได้แล้วหรือว่าจะเอาไซเฟนออกทำ8ถึกทนก็ได้ฮะ แต่ถ้าไป8ถึกทนผมว่าเอาสัญลักษณ์มาสักอันมาช่วยดีกว่านะครับรอบนี้ฮะเจอกับปืนใหญ่ฮะมีเป็นศึกมังกร Olaf เรา3ดาวฮะ Yasuo เราก็ยืนได้ครับแต่ขาดแค่ดูดเลือดครับโดนลอยไปนิดหน่อยแต่ก็มุมสวยอยู่ตอนนี้ไปตรงกลางวงแล้วฮะ skill บูไปเรียบร้อยฮะเก็บไปชนะไปครับ โอเคฮะไซเฟนอีกตัวหนึ่งครับก็จริงๆเนี่ยถ้ามีสัญลักษณ์อันหนึ่งผมจะได้ใช้ไซเฟนด้วยแล้วก็ไปถึกทน8ได้ด้วยฮะโดยตัวสุดท้ายเนี่ยเราจะทำเป็นถึกทนนะฮะซึ่งสัญลักษณ์มันไม่มี <laughs> น่าเสียดายนะครับก็เดี๋ยวลงเป็นอะไรก็ได้ฮะ ตะหลิวเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเป็นนักรบมังกรได้ฮะแต่ต้องหาคาถาครับโดยผมจะลงเป็นลีซินฮะตัวสุดท้ายก็คิดว่าจะได้มรสุมด้วยแล้วเดี๋ยวลองไปดูกันในวงล้อมีคาถาเล็กๆสักอันไหมทำนักรบมังกรสักขั้นหนึ่งแถมยังได้มรสุมด้วยฮะโดยลีซินคู่กับอ่อนนะครับก็ทำซีซีได้อีกนิดหนึ่งครับอ่ะรอบนี้ฮะเจอกับดวงดาราฮะเหมือนว่าไม่ติดปัญหาอะไรครับ Olaf เรายังอยู่ฮะแม้ว่ายาสุเราจะแตกไปชนะไปครับ และก็ไม่มีครับคาถาเล็กๆสักอันไม่มีเลยสัญลักษณ์ถึกทนก็ไม่มีนะฮะ ไอเทมครับคิดว่าเดี๋ยวเอาไอเทมให้โอแล้วกันนะครับ Pan of Justice ครับมีคนเอาหรือเปล่า ไม่มีนะฮะสวยงามอยู่ใกล้บ้านเราด้วยนะ โอเคฮะโอเรามีดูดเลือดแล้วนะครับที่เหลือก็เดี๋ยวตามแผนครับเก็บเงินลงเลเวลครับไป9ทำมรสุมสักขั้นหนึ่งเสียดายฮะไม่มีคาถาอันหนึ่งไม่ได้คิดไว้ก่อนว่าจะทำนักรบมังกร รอบนี้ครับเจอกับฝึกมังกรฮะแล้วก็มีนักเวทครับพร้อมกับถึกทนแล้วก็ปืนใหญ่ด้วยฮะออนครับ skill โอ้โหตายอย่างรวดเร็วฮะไม่ได้ stun เลยยังไม่2ดาวครับพอกี่ตีฟรีครับแต่มี Yasuo เข้าไปล้วงครับเรียบร้อยครับแบบนี้ชนะไป ขอดู buff Olaf หน่อยฮะ buff Olaf บวกมา80เลยนะครับก็อาจจะมีรวมกับไอเทมด้วยนะฮะแต่ก็ถือว่าสูงอยู่แต่ Yasuo ก็ damage แซงอยู่ดีนะตัว5 บาทนะมันได้ skill หมู่ไงเลยเก่งหน่อย เชนครับมา2ตัวเลยนะฮะนี่ก็จะ3ดาวโอ้ตัวจะ3ดาวก็มี2ตัวครับตอนนี้ รอบนี้ครับเจอกับฝึกมังกรนะฮะเดี๋ยวนี้ใครๆก็เล่นฝึกมังกรเจอคอเขียอะไรกันเต็มไปหมดครับ <laughs> แต่ทีมนี้เหมือนว่าไม่มีฮะตอนแรกเห็นว่าจะไปมังกรข้างแต่เหมือนว่าจะแตกแล้วนะครับก็เลยเอาไอเทมยัดไปแล้วก็เรียบร้อยครับ Olaf เราสู้ได้ครับชนะไปครับไซเฟน2ดาว Yasuo ครับตัวที่2ครับยังไม่2ดาวฮะและไอเทมออกมา Infinity Edge อีกแล้วนะครับเกมนี้นี่3อันเลยนะฮะ ก็ถ้าไม่พอใจเปลี่ยนได้นะมี Reinforcer อยู่นะครับก็เดี๋ยวเอาให้ไซเฟนไปก็ได้ครับเผื่อเป็นตัวแบกลำดับที่3และก็ขึ้นไปเลยดีกว่าครับ2ดาวฮะไซเฟนอ่ะฝากไว้ก่อนครับถ้าไม่ได้เรื่องเดี๋ยวค่อยถอดออกที่หลังตอนนี้เราไปเวล9ยังไม่ได้นะครับขาดนิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมจะทำมอสุมขั้นหนึ่งเอา CC เสียดายไม่ได้ไปนักรบกันก่อนนะฮะไปรอลุ้นวงล้อกันอีกนิดหนึ่งแล้วกันเผื่อว่าจะได้ รอบนี้ครับเจอกับมรสุมนะฮะแล้วก็จะมีเป็น Yasuo 2ดาวแล้วครับอักเมนก็มาเสริมในเรื่องของมรสุมฮะแล้วก็สายฟ้าลงมาเหมือนว่าทีมของผมจะหายไปเยอะเลยครับโอ้โห โอ้โห มรสุมกี่ขั้นวะเนี่ยใช้โอเป็นนักรบมังกรด้วยครับซึ่ง ตัวใหญ่มากเลือดเยอะมากเดี๋ยวขอดูหน่อยครับทีมนี้โอ8ถึงว่าทีมผมแตกหมดเลยนะฮะเขาเป็น8มรสุมครับแบบแรงมากๆครับทำ damage ตาม max HP ด้วยฮะและทีมของผมแบบเลือดเยอะไงเพราะว่าเล่นเป็นถึกทนครับไป9ฮะเอามรสุมคืนบ้างครับซึ่งวิธีแก้เนี่ยมันจะมีอยู่ก็คือกัน skill โดยใช้ Banshee Call แต่มันไม่มีไงยิ่งถ้าเป็น Banshee Call แบบแสงนี่คือกันทั้งทีมนะฮะแก้มรสุมได้อยู่ ไปไม่ถูกเลยครับคือมันเป็น True Damage ด้วยฮะแถมเราเลือดเยอะครับก็แพ้ทางหน่อยฮะอ่ะรอบนี้ครับเจอกับทหารม้าฮะแล้วก็จะมีเป็นนักรบครับอ่ะมรสุมคืนบ้างแต่คนละทีมนะฮะโยเนะเขา3ดาวครับก็เรียบร้อยฮะชนะไปในรอบนี้ครับ เหลือ3ทีมสุดท้ายนะฮะเหลือทีมฟูลมรสุมฮะที่เหลือ4แต้มครับชนะเขารอบเดียวนี่คือจบเลยอ่ะออนฮะขึ้น2ดาวยาโซก็2ดาวด้วยนะฮะแต่ตังไม่มีผมว่าเอาลีซินขายไปก่อนไหมจัดไปลีซินไม่ค่อยสำคัญนะฮะ รอบนี้ครับเจอกับทีมเมื่อสักครู่นี้นะฮะก็โชคดีหน่อยไม่เจอมรสุมนะเจอมรสุมผมแพ้แน่ๆเลยนะฮะเพราะว่าเลือดเราเยอะโดนฟ้าผ่าแรงนะครับอ่ะแต่เจอทีมนี้เนี่ยเราชนะนะฮะเมื่อกี้ก็ชนะตอนนี้เนี่ย2ดาวเพิ่มมาอีก2ตัวเรียบร้อยครับ เอาเลยครับ2ทีมสุดท้ายแล้วนะฮะโอเคเลยครับเมื่อสักครู่นี้น่าจะแพ้ไปครับสำหรับทีมมรสุมนะฮะโชคดีไปฮะเราไม่ได้เจอครับและไอเทมหยิบมาเป็นเซฟเฟอร์ฮะลอยมาลอยกลับไม่โกง สุดท้ายตะหลิวก็เหงาๆไม่รู้จะทำอะไร <laughs> อ่ะไอเทมครับเดี๋ยวเอาให้ตัว โยเนะก็ได้ครับวางไว้หลังๆนะฮะเราไม่ค่อยได้ใช้โยเนะอะไรสักเท่าไหร่ก็เดี๋ยวไปลอยโยเนะฝั่งเขาก็แล้วกันครับโยเนะเขา3ดาวนะ ส่วนตัวที่โดนลอยของเราก็ให้นั่นแหละฮะลีซินครับโดนลอยไปครับ Olaf โดนมาหลายรอบแล้วอ่ะรอบนี้ครับ damage ของเราตีอยู่ตรงกลางฮะอาจจะช้าหน่อยครับไม่ได้ตีตัวโยเนะฝั่งเขานะครับแต่ก็เก็บไปได้เยอะฮะทำให้เราไปลุมโยเนะกันครับไม่มีดูดเลือดฮะแต่อาร์คเวนก็เป็นดูดเลือดฮะสำหรับโยเนะนะครับแต่ก็นะไปครับ ไม่น่าจะติดปัญหาอะไรนะครับสุ่มหาตัวเล่นดีกว่าฮะเจอออน ไม่ได้ขึ้น3ดาวครับขึ้นได้เต็มที่ก็ ลีซิน2ดาวนะครับจัดตัวดีกว่า Olaf เราโดนลอยครับเขาโยกมาลอย Olaf เราวิท้ายๆฮะไม่ทันนะครับก็มียาโซอยู่นะครับส่วนฝั่งเราก็ได้ลอยโยเนะเขานะครับแฟร์กันไปครับรอบนี้ครับโอ้โห skill ยาโซเก็บแบบ เรียบเลยฮะชนะไปครับแบบนี้ครับยาโซ2ดาวแบกได้ยาวๆกว่า Olaf 3ดาวเยอะ วนกลับมาที่นักรบถึกทนกันอีกแล้วครับช่วงนี้เนี่ยคอกิค่อนข้างที่จะ peak นะฮะคนเล่นเยอะมากพลุไฟปืนใหญ่แล้วก็มีนอมซี่ด้วยนะครับฝึกมังกรก็ไปคู่กับทิศนาฮะเป็นปืนใหญ่มีนอมซี่มาช่วยแทงครับส่วนเราก็เล่นตามตัวที่มาฮะเหมือนเดิมครับผมไม่ได้ตามกระแสอะไรเท่าไหร่เล่นตามตัวที่มาดีกว่าคิดว่าตัวไหนมันปั้นได้เยอะๆเนี่ยมันก็สู้ได้ทั้งนั้นแหละนะฮะก็วันนี้อาจจะโชคดีหน่อยครับไม่ได้เจอทีมมรสุมทีมสุดท้ายนะครับไม่งั้นนี่คือผมแพ้เลยเพราะว่าแพ้ทางด้วยทำอะไรไม่ได้ด้วยครับการ skill ก็ไม่มีครับจากแบนชีคอฮะไม่มีสักอันเลยปกติไม่ค่อยหยิบแต่พอเจอมรสุมเนี่ยคิดถึงเลยนะครับ อ่ะวันนี้ฮะจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมและขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านฮะไม่ว่าคุณจะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์รวมทั้งผู้ที่กดสมัครสมาชิกกันมาด้วยนะครับขอขอบคุณมากๆเลยแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ